สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านสิวรัตน์10บอกเลยว่าบ้านหลังนี้พิเศษมากๆค่ะ มาด้านหน้าก็จอดรถได้แล้ว1คัน มีสวนข้างบ้านและพื้นที่รวมมากกว่า 39.9 ตารางวาเลย นี่เลยค่ะ ด้านหลังเป็นโรงจอดรถที่สามารถจอดรถได้อีก1คัน เรามาดูข้างในบ้านกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนแรกคือส่วนรับแขกและโถงอเนกประสงค์ใต้บันได ในส่วนสำหรับห้องครัวก็ได้ต่อเติมไว้เรียบร้อย สามารถเปิดประตูไปทางสวนได้โดยตรง เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ชั้น 2 เลยนะคะ นี่นะคะสำหรับห้องแรก มาต่อที่ห้องที่ 2 กันเลยค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom วิวสวนและวิวหน้าบ้านระบายอากาศได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับห้องสุดท้ายนะคะ ได้วิวหน้าบ้านแบบจุใจไปเลยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจบ้านหลังนี้ ติดต่อ Postperty เลยค่ะ